เมื่อนี้มีแม่หัวหลุน มาแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรนะครับ นี่ ใหญ่ๆอ่างๆร้อยสี่สิบกว่า แต่ว่าต้องบอกพี่น้องเด้อเป็นลำปี ตั้งแต่สมัย เป็นสาวซ้ำน้อย แต่ว่าเศร้าแล้วได้ลูกหนึ่งแล้วนี่ ได้ลูกหนึ่งแล้ว แยกลูกไปพี่น้องครับ นี่ นี่จุดที่เห็นนี่เป็นลำปี แต่ว่าเศร้าแล้วนะครับ พี่น้องครับ นี่นี่นี่ บ่ได้สนเข้าเด้อพี่น้องบ่ได้สนเข้าเบิ่งลูกเบิ่งบ่ได้สนเข้าพุ่นล่ะ เบิ่งเบิ่งเล่าเบิ่งพุ่นล่ะ เป็นงัวหัวโลน สีแดงเข้มโบดคักขนาดเลยครับพี่น้องครับโบดเต็มเต็มๆเลยพุ่น พุ่นเห็นบ่ นี่ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ พี่น้องครับ นี่ ตัวนี้เปิดอยู่เศร้าหนึ่งครับพี่น้อง เป็นงัวแม่แม่ลูกแรก แต่ว่าตอนนี้บอนทองเด้อเขาก็แยกลูกออกนะครับเขาก็แยกลูกออก นี่ แม่นี่นี่ เปิดอยู่สองหมื่นครับ ผู้ใดสนใจจะได้งัวหัวโลนๆบดบด พันธุกรรมดีๆนะครับ มาเลยครับ สองหมื่นบาทครับ อีกตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรก สีนวลนวลๆหนังหนาหนาๆตาสะ ท้องตัวนี้ท้องได้หกเดือนครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องได้หกเดือน หนาหนาอ่างอ่างๆใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ หนาหนาอ่างอ่างๆใหญ่ๆ ท้องกับบักพอคุ้มฝูงพุ่น เป็นลูกแก๊กพอดร้อยล้านพุ่น พอคุ้มฝูง ผสมไปแล้วได้หกเดือนประกันท้องพร้อมตัวนี้ประกันท้องพร้อม นะครับ พี่น้องประกันท้องหนาหนาๆ สูงร้อยสี่สิบตัวนี้เปิดอยู่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับพุ่นเบื้องท้ายเบื้องต้นเบื้องโต แต่ว่าเป็นงูบ้านๆสีนวลๆนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เปิดอยู่หมื่นเจ็ด นะครับ วกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นสายหู สายหูครับ นี่ พูดพูด หูนี่จนเหยียบดินครับ แต่ว่าโบดแดงจึงคืง งัวอยากขาดน้ำเลี้ยงครับเพราะไงเราเลี้ยงบ่ได้ผู้เดียวเราเราอยากขาดน้ำเลี้ยง อ่า พี่น้องผู้ใดสนใจทักเข้ามาเลยตัวนี้ก็เปิดอยู่เศร้าหนึ่งคือกัน นะครับ สนใจทักก่อนได้ก่อนทักซ่าบ่ทันครับพี่น้องครับ